สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย BT Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You นะครับนักทุน ใครที่ทำ IB กับ Forex for You บอกว่าเลยว่าคุ้มมากๆ นักทุนชวนเพื่อนมาเปิดบัญชีนะ และจะได้รับทันทีเลย 50 US ดอลลาร์ครับผม XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีเลย 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับ ในช่วงเช้าวันนี้ สถานะตลาดยังอยู่ในทิศทางผสมนะครับออสเตรเลีย GBP ขยับปรับตัวสู่บริเวณที่หน้าของตารางในขณะที่สกุลเงินยูโรแล้วก็ US ดอลลาร์มีความแข็งค่าอ่อนค่าใกล้ชิดติดกัน นั่นหมายความว่าตลาดก็ยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคครับในช่วงของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับนักทุนรัฐบาลฟินแลนด์เนี่ยได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าจะขอเข้าร่วมการเป็นสมาชิกนาโต้ทีนี้ผู้นำประเทศก็บอกว่าเขาได้โทรคุยกับทางผู้นำประเทศรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะจะเป็นสมาชิกนาโต้ก็จะต้องโทรไปบอกกับทางผู้นำรัสเซียเหมือนกันแต่ผู้นำรัสเซียก็ได้กล่าวกลับมาเหมือนกันนะครับว่าการที่คุณไปสมัครเข้าร่วมนาโต้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ความเขาเรียกว่าความเป็นพันธมิตรนะฮะหรือว่าความขัดแย้งระหว่างเรากับทางฟินแลนด์เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองตรงนี้ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับแต่ถามว่าแล้วมันส่งผลกระทบอะไรครับคุณทำให้ทองคำในช่วงเช้านี้เนี่ยมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นได้หรือเปล่าจริงๆแล้วตลาดยังไม่ได้ให้น้ำหนักอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับนักทุนกับประเด็นดังกล่าวที่จะเข้ามาสนับสนุนราคาทองคำได้มองว่าเป็นในเรื่องของการปรับฐานของดอลลาร์แล้วก็ยิว10 ปีซะมากกว่าครับที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นครับผมได้ลองไปอ่านข่าวจากทาง Investing ดูแล้วนะครับนักทุนเขาบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยให้เราจับตาดูการแถลงของประธานเฟดในช่วงของคืนวันอังคารให้ดีๆครับเพราะว่าประธานเฟดเนี่ยจะออกมาทำการ confirm จะมีการขึ้นดอกเบี้ย 0.50% เนี่ยถึง 2 ครั้งหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ความกลัวที่เกิดขึ้นในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยมันไปตกอยู่ที่ตัวเลขการขึ้นดอกเบี้ยสูงถึง 0.75% ครับต้องจับตาดูนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าประธานเฟดพูดต่ออีกแล้วครับว่าคุณ บางครั้งเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันอาจจะต้องขึ้นเกิน 0.50% นะอาจจะสร้างแรงลบให้กับตลาดหุ้นคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ราคาทองคำต่ออีกเซตหนึ่งก็ได้เหมือนกันครับแต่ก็คงจะไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตลาดตอนนี้เนี่ยก็ได้รับแรงกดดันจากประเด็นดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนักทุนเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะประธานเฟดมาเมื่อไหร่นะครับ มาประมาณตอนตีหนึ่งของวันพุธบ้านเราครับวันพุธที่18พฤษภาคมนะครับ พานักทุนครับไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street ช่วงเช้านี้ยังทรงตัวนะครับทุกอย่างยังทรงตัวทั้งหมดเลยครับผมไม่ได้มีประเด็นอะไรสำคัญมากมายครับเดี๋ยวไว้ช่วงบ่ายๆเราจะกลับมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับทุกท่านสวัสดีครับ